ได้แค่สิบห้านาที
ไม่เป็นไรได้ครับ
สิบห้านาทีไม่ได้แต่ว่า
เอา
<laughs> จริงๆเรื่องเรื่องมันยาวจริงคือ
อะไรอ่ะ
ก็เรื่องข้างบ้านเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเรารู้เลยว่าพระเจ้าก่อนที่จะเข้าก่อนจะมารับพระเจ้าเนี่ยเรารู้ว่าให้รักเพื่อนบ้าน
ใช่
ให้อภัยเหมือนรักตนเอง แล้วเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องใช้ประโยคนี้ในชีวิตเลย
ใช่เพราะมีแต่เพื่อนบ้านดีมาก
เพราะว่าเพื่อนบ้านกรุงเทพเราก็ดีเพื่อนบ้านหัวหินก็ดี
อืม
ใช่
แล้วพระเจ้าก็ให้บททดสอบ ที่สนุกมาก เป็น
สนุก
สนุกมากเราสร้างบ้านที่เขาใหญ่ ทั้งซอยมีสองหลัง หลังผมเป็นหลังที่สอง หลังแรก เป็นผู้ใหญ่มาก
หมายถึงแก่อะคะพี่
อำนาจ ฮะ
แก่
ข้าราชการผู้ใหญ่
ข้าราชการผู้ใหญ่ครับ
อืมอ๋อผู้ใหญ่มาก
อ๋อ
ผู้ใหญ่มากเลยใน
หมายถึงใหญ่อะไรอย่างงี้
ในภาคเลย ในภาคเลย ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นคือ เราเนี่ยเราใช้ความรู้สึกของการเป็นคนกรุงเทพ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัด เขามีงานดนตรีอะไรเนี้ย เราก็คิดว่าเออ ทำไมต้องเสียงดัง เราก็ขอเขาเข้าไปขอเขา กลางงานเลย กลางงานเขาจัดงานอยู่เราขอพี่ขอหรี่เสียงหน่อยหน้าเลยนะแต่การที่ไปทำอย่างนั้นเนี่ยเราลืมไปอย่างว่าหนึ่ง เขาเป็นผู้ใหญ่ ที่เขามีหน้าตา และ เขาคิดเขาเขาใหญ่จริง หลังจากนั้นเนี่ย ผมรู้ว่าเขาไม่พอใจ ไม่พอใจเลยทั้งทั้งสองคนอาจจะไม่อาจจะแค่คนเดียว แต่ว่ารู้ว่าไม่พอใจสิ่งที่ ตามมาเป็นเวลาสามเดือน ระเบิดลงทุกคืน ระเบิดไอ้เนี่ยระเบิดไล่ช้างระเบิดปิงปอง
ลืมบทปิงปองอะค่ะ
จุดแม่งทุกคืนเลยจุด
พี่หนูจะบอกว่า พี่อะโชคดีมากที่ไม่โดนยิง
อ่ะใช่ถูก
นี่หนูพูดเลย
คือคือผมผมก็รู้ว่าคงไม่โดนอยู่แล้ว
เจ้งกับผมไม่ปกติด้วยนะ
อ่าแล้วก็ก็จ้างคนติดยาเนี่ยมาโยนตลอด
ใช่
โยนเที่ยงเที่ยงวันบ่ายสอง หกโมงเย็นสามทุ่มห้าทุ่ม จุดแบบจุดไฟเย็นน่ะจุดใช้ธูปจุดใช่ไหมมันก็จะระเบิดไปปุ๊บ มันจุดจนผมชินแต่ว่าคนนี้ไม่ชินโอ้
I'm very sensitive.
อันนี้คนนี้เขาเซนซิทีฟกับเสียงทีนี้เนี่ยเพราะความที่เราเป็นคนกรุงเทพแล้วเราก็คิดว่าเราเจ๋ง ผมก็ติดต่อมาเลยนะตำรวจทหารอัยการผู้พิพากษา คือเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จักใคร มันไม่จบเลย ทุกอย่างมันไม่จบสามเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบ ไม่มีการแบบ เราเปิดไฟปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยมันส่งมอไซค์มาจุดตึมตึมตึมคืนหนึ่งยี่สิบลูกสามสิบลูกสิบห้าลูก ทุกคืนแล้ว ทั้งภูเขาเนี่ยมันดังมากเสียงมันเอ็กโคกลับมาที่บ้านหมด แล้วก็เออทำไงเดี๋ยว ช่วงนั้นเนี่ยเครียดใช่ไหมครับเครียดแต่ผมก็นอนได้นะผมผมผมเป็นคนที่แบบพอสักพักนี่ผมชินแล้วผมก็นอนไป ทำให้เราต้องวิ่งหาคนอื่น แล้วก็ไปเจอ คนหนึ่งที่ ที่แนะนำให้เรารู้จัก พระเจ้า แล้วซาจิก็ไปก่อนใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จผมก็มา เพิ่งไม่กี่เดือนเอง ปัญหาไม่ได้หายไป เขาก็ยังเกลียดเราเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ผมได้คือ ผมไม่เกลียดเขาละ ผมปล่อยเขาหมดเลย ผมรักเขา แล้วผมก็แต่ก่อนนี่โหเคยคิดนะว่าโอ้ยแบบ เรียกว่าสาปแช่งเลยนะ เพราะว่าเราก็เรารู้ว่าเราไม่ผิด แต่ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ใช่ไหมตอนนั้นแต่ก่อนนี้ไม่เคยคิดว่านี่คือการทดสอบ ใครมาทดสอบเราใช่ไหมเราไม่คิดว่าพระเจ้าเนี่ยส่ง คู่นี้มาทดสอบเรา จน มารับเชื่อพระเจ้าแล้วก็เข้าฟังเนี่ยแล้วก็รู้จุดจุดจุดหนึ่งว่า ท่านให้เรารัก เพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง โอ้โหช่วงแรกนี่ทำใจไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเอ๊ะทำไมนะมันมันทำเราอะทำไมเราอยากตอบโต้มากเลยเพื่อนผมเนี่ยพร้อมที่จะโยนระเบิดจริงเลย จริงนะคือเขาพร้อมเลยนะ
แม่บ้านเราก็
เออแม่บ้านเรานี่เครียดมากใช่ไหมแต่
เรียกกว่าเราอีก
แต่สิ่งที่ผมได้คือหนึ่ง ผมให้อภัยเขาละ วันแรกที่ผมให้อภัยเขาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย ผมให้อภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบททดสอบที่สองตามมาเลย ผมไปนั่งกินข้าวกับซาชิ เขาเข้ามาพอดี สิ่งที่ผมทำคือผมวิ่งไปสวัสดี ไปทักทายเขา ถ้าเกิดกอดได้คือกอด ผมไม่มีความรู้สึกอะไรที่แบบเคืองแค้นหรือโกรธเขาเลยนะ แล้วผมรู้สึกว่า ผมต้องให้ความรักกับเขาเหมือนที่ผมรักตัวเองให้ได้ แล้วผมก็รักเขา ผมอยากเห็นเขามีความสุข ผมอยากเห็นเขามียิ้มแย้มนะ สิ่งที่ผมถามว่าเออพี่เป็นยังไงสบายดีไหม ผมไม่สบาย ผมไม่ค่อยสบาย ผมว่าอ้าว เราก็อยากให้เขาสบายอะแต่เขาบอกเขาไม่สบายก็เรื่องของเขาละ ตรงนั้นผมก็จบไป ผมอยากเจอเขามาก แล้วก็เราก็พยายามที่จะ bless ให้เขาสวดให้เขาตลอดเวลา ตั้งแต่เราไม่อยู่เราก็สวดมนต์ให้เขา เขาทำอะไรมา เราก็สวดมนต์ให้เขาไป สวดให้เขาไป แล้วก็ยังคิดว่า ในวันหนึ่งที่เราจะเจอเขาเนี่ย ซึ่งมันต้องเจออยู่แล้วแหละมันบ้านสองบ้านมันติดกันน่ะ เราจะเป็นเพื่อนที่ดีกันได้
ใช
นี่แหละนี่คือสิ่งที่เราเราเรียนรู้มา
่
จาก โอ้โห มีตั้งหลายหลายบทหลายตอนในของพระเจ้าเลย ใน Proverb นี่เยอะมาก แต่ก็ดีนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ช่วงสี่เดือนที่รับพระเจ้ามาเนี่ยผมเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจาก ขาวเป็นดำชัดเจนมาก
แล้วปัจจุบันยังมีเสียงระเบิด
เมื่อ สองอ่าสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้ว่าผมเข้าบ้าน ผมไปนอนที่เขาใหญ่ ก็ส่งมอไซค์มาจุด แต่จุดแบบจุดน้อยจุดห้าลูก ผมก็ไม่เป็นไร
ทักทาย
ยี่สิบแต่ห้า
ทักทาย
ทักทายเขาทักทายเขาจะรู้ว่าผมมาเมื่อไหร่เนี่ยเพราะไฟมันเปิดปุ๊บ มันจะจุด วันที่สอง ผมขับรถเข้ามาพอดีผมเจอคนจุด กำลังเตรียมจะจุด ผมก็ถ่ายรูปแล้วก็แล้วเปิดกระจกคุย อ่ะน้องเป็นยังไง ก็นิ่งใช่ไหมบอกเออได้ยินเสียงระเบิดไหมก็นิ่งใช่ไหม
เขาเขาเขาพูดว่าไม่
ไม่ใช่ไหมเป็นเด็กอะคือเป็นเด็กไงเป็นเด็กวัยรุ่น แล้วพวกนี้มันคือแบบ จ้างร้อยสองร้อยมันก็จุดให้ละ แต่เราก็ให้อภัยเขา
ค่ะเราไม่มีไม่มีความโกรธนะสงสารเขาอ่ะใช
ใช่ไหมแล้ว เพราะเราก็ไม่รู้จะโกรธไอ้พวกเด็กพวกนี้ยังไงใช่ไหม
่
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเออมึงอยากจะจุดก็จุดไปใช่ไหมแต่เขาก็ไม่จุด
แม่บ้านเรียกตำรวจ
แม่บ้านเรียกตำรวจแทน
เขาเครียดกว่าเรา
ผมก็โอเคเขากลัวแต่ผมไม่ผมไม่กลัวแต่ผมก็บอกผมให้อภัย ให้อภัยหมดเลยแล้วก็บอกว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาแข็งแรงขอให้เขาอยากจะเจอเราในสถานะที่ไม่ใช่แบบศัตรูกันเท่านี้แค่นี้ นี่คือสิ่งที่เราเจอในช่วง สี่เดือนที่ผ่านมา แล้วก็แฮปปี้ใช่ไหมผมนอนหลับทุกคืน ได้ครับขอบคุณ
แต่ที่หลับไหม
ก็หลับนะผมว่าเขาก็
แล้วหลับ
อืมสัจจิว่า
ดีขึ้น
เอ่อ พระเจ้า
ทำได้ดีมากเลย
แต่พระเจ้าด้วยกับทุกคนว่าพระเจ้าอยากให้ วางใจด้วยกับพระเจ้าใช่ไหมคะว่า เรามีปัญหาหลายแบบแล้วก็ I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  am learning how to trust God and แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่สัจจิ เอ่ออ่านพระคัมภีร์สำคัญมากก็คือไม่ใช่ว่าด้วยกับสัจจิบังคับตัวเองนะคะหรือต้องต้องอ่านต้องอ่านเครียดแต่ว่ามีความอยากอ่านมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เวลาอ่านพระคัมพระคัมภีร์ ก็จะเข้าใจเรื่องเอ่อพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะและสัจจิว่าตอนนี้สัจจิมีสองอย่างว่า เราสัจจิต้องเรียนรู้ด้วยกับ ปล่อยแล้วก็ไว้ใจพระเจ้าความเชื่อแล้วก็เอ่อ faith trust
ต้องมีเฟซมีเชื่อใจ
ใช่ ใช่อันนั้นสำคัญมากสำคัญมากๆเลยว่าสิ่งที่สัจจิจริงๆว่าอยากเป็นอย่างนี้แหละอยากเป็นเพื่อนกับคนนี้อะไม่เกิดขึ้นก็โอเคต้องต้องให้พระเจ้าจัดการ เพื่อนบ้านก็ต้องให้พระเจ้าจัดการแล้วก็อีกหนึ่งนั่นที่สัจจิ เอ่อรู้สึกว่าสำคัญมากๆๆว่าเอ่ออ่านพระคัมภีร์เลยค่ะก็เลยกำลังช้ามากแต่ว่าอ่านเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆนะแล้วสัจจิพลางว่าจะอ่านซ้ำๆด้วยอ่ะเพราะว่าแค่ครั้งเดียวไม่เข้าใจแน่ไม่รู้รายละเอียดนะคะ
อืม ก็ดี